วันนี้นะคะครูปุ๊กมานะคะที่ญี่ปุ่นค่ะ มาอยู่ที่เมืองนะคะโตยามะ ซึ่งวันแรกที่เดินทางมาเนี่ยอยู่นาโกย่านะคะ ตอนนี้มาที่โทยามะแล้ว จริงๆก็คือมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาดูงานด้วยนะคะ ในส่วนของงานเนี่ยก็คือเราจะดูกับเทคโนโลยีบ้านนะคะ จริงๆแล้วบ้านสำเร็จรูปอะค่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยแนะนำเลยว่าถ้าใครจะเรียนรู้เรื่องบ้านสำเร็จรูปนะคะ มาดูที่ประเทศญี่ปุ่นได้เลย เพราะว่าบ้านที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะเน้นเรื่องของบ้านต้านแผ่นดินไหวอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยแผ่นดินไหวบ่อย เพราะฉะนั้นการทำบ้านสำเร็จรูปอะค่ะค่อนข้างจะเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญของการก่อสร้างของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งครูปุ๊กเนี่ยเคยใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยนะคะมาทำในส่วนของบ้านสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นโรงงานของตัวเองไปแล้วเนาะซึ่งตอนนี้นะคะการทำบ้านสำเร็จเนี่ยมีหลากหลายบริษัทเลยที่ทำแต่นะคะต้นกำเนิดเลยเนี่ยก็คือมาจากประเทศญี่ปุ่นนี่แหละนะคะ ซึ่งของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพตัวอย่างก็คือมันจะมีทั้งนะคะผนังสำเร็จที่เป็นแบบเรียบและมีแบบลาย แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำเป็นลายผนังทั้งหมดเลย ซึ่งอาคารของญี่ปุ่นนะคะถ้าใครที่เคยมาญี่ปุ่นเนาะก็จะเห็นว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะทำเป็น texture เนาะไม่ว่าจะเป็นลายกระเบื้องหรือลายหินนะคะ ซึ่งของคนไทยที่ครูปุ๊กเคยทำเนี่ยก็จะทำเป็นลายเหมือนกัน แต่เราใช้เป็นลักษณะของโมยางนะ ซึ่งพอเราทำเป็น texture แล้วเนี่ย หนึ่งก็คือเราจะไม่เห็นรอยพลิ้วของผนังเลยนะคะ ซึ่ง ทำให้แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันค่อนข้างไปไกลแล้ว ก็สามารถที่จะเป็นผนังเรียบก็ได้นะคะ ก็นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะ แล้วเดี๋ยวครูปุ๊กก็จะพาไปชมบ้านประเทศญี่ปุ่นไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถไฟฟ้าแล้วนะคะ ในส่วนของรถไฟฟ้าที่เดี๋ยวครูปุ๊กจะย้ายเมืองละ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ครูปุ๊กจะขึ้น Japan L แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาอยู่ที่โทยามะนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเมืองนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย ยังไงเดี๋ยวเราดู เดี๋ยวครูปุ๊กจะถ่ายรูปแล้วก็ทำในส่วนของ ภาพบ้านสำเร็จรูป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ครูปุ๊กสนใจมากๆเลยตอนนี้นะ ก็คือการทำ ที่จอดรถสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็รั้วสำเร็จรูป รั้วสำเร็จรูปเนี่ยจะไม่ใช่รั้วแบบที่เราใช้ที่ประเทศไทยนะ จะไม่เหมือนตรงนั้น ก็คือมันจะเป็นลักษณะของ รั้วสำเร็จรูปที่เป็นอลูมิเนียมนะ เริ่มทำให้มันสวยงามมากขึ้นกว่าที่คนไทยทำนะคะ แล้วก็โรงจอดรถสำเร็จรูปของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำเป็นเล็กๆง่ายๆนะคะ ใช้งานง่ายๆ อันนี้ครูปุ๊กก็สนใจเทคโนโลยีนี้เหมือนกัน แล้วก็น่าจะเอาไปใช้ที่เมืองไทยด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่จอดรถสำเร็จรูปของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันเลย